จังหวัดนครปฐม เรียกสอบตำรวจ 3 นาย ที่ตำรวจภูธรภาค7ได้เรียกตำรวจระดับชั้นประทวน 3 นายเข้าสอบปากคำยังไม่ทราบเกี่ยวข้องเรื่องใดนักดนตรีที่ถูกจ้างมาเล่นในงานกำนันนกเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งหลังจากตำรวจได้เรียกมาสอบในครั้งแรกจากเป็นพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุขณะที่รับจ้างเล่นดนตรีที่บ้านของกำนันนกเสร็จ นายหน่องนำเงินค่าจ้างมามอบให้และวันนี้ เป็นวันที่บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินัดเปิดข้อมูล เซิร์ฟเวอร์ หลังกู้ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์เสร็จ เตรียมจ่อขออนุมัติหมายจับเพิ่มเมื่อข้อมูลจากกล้องวงจรปิดปรากฏผนวกกับรายงานการสืบสวนจะอนุมัติหมายจับได้ทันที ปนิทัศน์มามีสุขนางสาวปณิดามามีสุขภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน